ต่อนะคะในเรื่องของเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งในหลายจังหวัดนะคะก็ยังมีการเดินหน้ารณรงค์นะคะ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันอย่างต่อเนื่อง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะ ได้มีการประชุมทำความเข้าใจมอบนโยบาย เน้นย้ำการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น หก เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายชูชีพ พงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดการประชุมทำความเข้าใจ มอบนโยบาย เน้นย้ำการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้แทนเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากเข้าร่วมประชุม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันทำความเข้าใจและเน้นย้ำมาตรการต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า หลังจากที่ผ่านมาค่ะ จังหวัดตากมีการนำมาตรการเร่งด่วนมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่เกิดขึ้น มีมาตรการคิกออฟและเคาะประตูบ้านรณรงค์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ รวมทั้งรณรงค์ทำแนวกันไฟในพื้นที่เสี่ยงต่างๆค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังได้เน้นการบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดตากส่งต่อทำความเข้าใจตามนโยบายและแนวทางการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานในการปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันโดยทุกหน่วยงานค่ะมีจุดมุ่งหมายที่จะให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จตามที่จังหวัดตากได้ตั้งเอาไว้โอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็ได้ให้กำลังใจพร้อมให้โอวาทและกล่าวเน้นย้ำขอความร่วมมือเครือข่ายภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ควบคุมเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่